สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมต๋องชวนชื่น
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มครับ
เราสองคนในรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
ไฟซ่าฮาเฮ
รายการของเราก็จะนำข่าวสารบ้านเมืองนะฮะสาระและความบันเทิงให้ทุกคนคลายเครียดกัน
ครับ ครับ ครับเราจะเน้นความฮาฮะข่าวดังๆข่าวใหม่ๆเราจะไม่ตกข่าวกันนะครับ
ครับผมแน่นอนครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ถึง4ช่องทางด้วยกันนะฮะ
ทางไหนบ้างฮะ
ช่องทางแรกนะครับพอใจ Channel นะครับเบาใจทีวีเพลินใจทีวีแล้วก็เย็นใจทีวีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นรายการสดนะครับออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 16 นาฬิกาถึงเวลา
ครับ
16 นาฬิกา 30 นาที
ครับผมถ้าอยากชมพร้อมกัน4ช่องไม่ยากฮะ
ทำไงฮะ
ซื้อทีวีมา4เครื่องซื้อจานมาติด4จานเลยครับ
ครับผมเราจะได้ดูแล้วทางจะบ้าเลยฮะ
อ้าว
ไม่ต้องละครับออกอากาศพร้อมกัน4ช่องดูได้คนละช่องก็พอ
อ๋อรายการเหมือนกันรายการเดียวกัน
นะฮะ ถูกต้องแล้วนะครับ
ครับพี่หยองลูกหยีไปไหนวันนี้
พี่หยองลูกหยีเนื่องจากรายการของเราพอออกอากาศไปเรตติ้งดีมากตอนนี้พี่หยองหัวโล้นของเราก็ไปห่มจีวรและเรี่ยไรตามตลาด
ครับ ครับ
เห็นไหมแหม
<laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นพี่หยองเนี่ยเขาไปส่งเจนี่ฟูด
ยังไงอ่ะ ครับผม
นี่เมื่อวานคุณก็ไม่มาวันนี้พี่หยองไม่มา
อ่ะฮะ ครับ
ผมนี่มาทุกวันผมรักงานนะครับ
รักงานหรือว่าไม่มีงานครับ
ก็ทำนองนั้นแหละครับแหม
แหม และช่วงท้ายรายการนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนคุณเชษฐ์
อย่าลืม
บอกคุณผู้ชมเลยนะฮะมือนี่วางไว้ใกล้โทรศัพท์เลยนะครับเพราะเราจะมีการแจกรางวัลนะ
อย่า ครับ โอ้ยของแจกของแถมเรามากมายนะฮะโทรเข้ามาเลย
ครับผม นะเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะไปโปรโมทช่วงแรกกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม เดี๋ยวโอ้โหผู้ชมก็ถามมาออกอากาศ5วันแล้วใส่แว่นทำไมนักหนาคุณต๋อง
อะไรฮะ อ๋อใส่ให้ถามครับ
โอ้แค่นี้งั้นผมใส่มั่งใส่มั่ง
อ้าวคุณเชษจะใส่ทำไมล่ะครับ
ใส่กันหมาครับ
อ๋อกันหมากัด
กันหมาถาม
แหมรายการเราดีไหมสินค้าเราล่วง
ฮาอย่างเดียวครับ
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวมาเลยครับมาพบกันช่วงแรกครับช่วงข่าวซ่าฮาเฮ
ข่าวซ่าฮาเฮ
ช่วงข่าวซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับกลับเข้ามาช่วงข่าวซ่าฮาเฮนะฮะข่าวซ่าประจำวันนี้นะฮะข่าวแรก
เอาละครับ ครับ
ก็ดีใจกับคุณบี้และคุณบอม KPN นะฮะเนื่องจากว่าหลังจากที่โดนชิงทรัพย์ไปนะครับ
โอ้โดนทำลายร่างกายด้วย
ตำรวจก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะโหนี่โหดมากนะเป็นเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ17เองนะฮะเอาไม้เบสบอลตีเข้าที่หน้าผากเลยฮะ
ครับ ครับ โอ้โห
นะรวมดั้งจมูกเลยรวมกัน33 เข็ม
โอ้โหโหดมากเลยนะฮะ
นะฮะก็ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะฮะจับคนละ
อาทิตย์กว่าถึงจับได้
ครับตอนแรกนี่ตำรวจงงนะฮะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยมันหนีไปตามคนหนึ่ง
ทำไม ใครพาหนี
ไอ้ระเบียบมันพาหนีครับ
ไอ้ระเบียบมันจะพาหนียังไงครับ
อ้าวคนร้ายหลังจากชิงทรัพย์ได้แล้วก็หนีไปตามระเบียบ
โอ้ แต่ว่าก็หนีไม่พ้นตำรวจคนนี้
คนไหนครับ
ตำรวจชื่อละม่อมจับได้ทุกที่
เฮ้ยจริงเหรอ มันจะคุณชื่อตำรวจละม่อมนี่มันจับได้ไง
ผู้ร้ายหนี7 วันตามจับได้โดยละม่อมครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ
<laughs> มันเป็นสำนวนเขา
ครับผมนะฮะแต่จริงๆแล้วนะอีกข่าวหนึ่งนะฮะก็
ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นการผิดพลาดของทางตำรวจหรือเปล่านะฮะก็จับแพะเนื่องจากว่ามี
ทำไมครับ
คดีหนึ่งก็บอกว่าแท็กซี่นะครับได้ข่มขืนนะฮะพนักงานการบินไทยท่านหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็มาแจ้งความแล้วปรากฏว่าเป็นทะเบียนตรงกับคนขับแท็กซี่ชื่อว่าชลินทร
โอ
ซึ่งคุณชลินทรเนี่ยฮะวันที่เกิดเหตุนี่อยู่ที่จังหวัด
้ ครับ
ชัยนาท
ชัยนาท
กับผู้จัดการซึ่ง แกทำงานประจำเป็น messenger อยู่โรงแรมหนึ่ง
โอ
นะฮะหลังจากนั้นก็ตำรวจได้ออกหมายจับนะฮะคุณชลินทรก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
้ ครับ
ก็บอกว่าผมไม่ได้ทำนะฮะอย่างนี้แต่มีผู้เสียหายถึง 4คนด้วยกันครับผู้ชมมาชี้ว่าคุณชลินทรนี่แหละเป็นผู้ข่มขืนแล้วก็ชิงทรัพย์
ผู้เสียหาย ครับ โอ้ โหทำไมซวยอย่างนั้นนะ
ก็ถูกนะฮะ จองจำหรือฝากขังไว้ที่สน.มีนบุรีประมาณ9วันแต่ระหว่างนั้นนะฮะปรากฏว่า
โอ้ ฮะ
ระหว่าง9วันนะฮะก็มีคนร้ายนะครับไปก่อคดีซ้ำอีกที่เขตลาดกระบัง
ครับ ครับ
ทะเบียนรถเดียวกันตำรวจเขาเอะใจเอ๊ะคุณชลินทรอยู่ในห้องขังแล้วทำไมไปออกไปทำร้ายได้ทำก่อเหตุได้
ครับ ครับ
ก็ไปจับกุมได้กลับมาปรากฏว่าหน้าตาคล้ายกันมาก
ขายกันมาก
แล้วไอ้คนร้ายตัวจริงนี่สวมทะเบียนปลอมมาเหมือนเป๊ะเลย
โอ้โห
นะฮะ ก็ปรากฏว่าออกจากคุกมาก็ไม่ได้เรียกร้องอะไร
แล้วตำรวจให้เสียหายไหมค่าเสียหายไหม
นะฮะ ทำขวัญไป 20,000 บาทครับ
โอ้20,000 บาทโอเคพูดถึงผู้บอกว่าตำรวจเนี่ยตำรวจดีก็เยอะตำรวจไม่ดีก็เยอะ
ฮะ ครับ ครับ
อย่างผมเนี่ยล่าสุดผมบอกเลยผมคนอีสานตำรวจอีสานนี่ใจดีมาก
ใจดีไงครับ
ผมขับรถแถวจรัญนะ ก่อนที่กลับรถมันจะมีช่องว่างอันที่จริงต้องไปกลับตรงป้อมตำรวจเรียกเลยน้องน้อง
ครับ
ทำไมไม่ไปอ้อมป้อม
<laughs> อ๋อมปลอมนี่อันนี้แคลดอันนี้หลุด
คนอีสานแน่
หลุด
ผมเลยบอกจ้าผมอ้อมไม่ได้ผมฟ้าว เขาถามคุณคนที่ไหนคนโคราชครับแล้วเจ้าคนร้อยเอ็ดตอนนั้นตำรวจบอกไปไปเฝ้าไปเฝ้าไปเดี๋ยวตำรวจไทยมาเห็นมันสิจับเอา <laughs> เนี่ยช่วยกัน
อันนี้เป็นคนท้องถิ่นส่วนตัวนะครับ
ครับผม
มาถึงข่าวกีฬาข่าวนี้บ้างนะครับแหมนี่ไม่บอกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นทีมของพวกเราเองข่าวอะไรฮะ
ครับ โอ้โห ปลาทูขนองครับ
โอ้
หลังจากถล่มชลบุรีในบ้าน 2-1 นะครับ
ครับผม
นี่ณภัทรธรรมลงสุปกรณ์
ทำไมฮะ
ไปเข้าตากุนซือทีมชาติไทยคือชาวเยอรมันนี่ครับจะดึงตัวไปอยู่ในทีมชาติไทย
เซฟเฟอร์วินเซฟเซฟเฟอร์อะไรเนี่ยนะ
ครับผมนอกจากนั้นหลายๆลีกในเมืองไทยต้องการตัวเขามาก
ฮะ ครับ
แต่ยังไงก็ตามฮะผู้จัดการทีมบอกยังไงก็ไม่ปล่อย ให้นภัสอยู่ช่วยทีมปะทูคะนองให้พ้นจากการตกชั้นก่อน
โอ้โห
โอ้วันอาทิตย์นี่ต้องเจอกับเมืองทองด้วย
ครับผม
นายพลคนขอนแก่นนี่อัดฉีดล้านนึงเลยนะครับ
หลังจากชนะชลบุรีเนี่ยอัดฉีดไป 500,000 อันนี้1 ล้านบาท
500,000 1 ล้านบาทนะครับ
เอาละครับใครที่เป็นแฟนเจนิฟูดสมุทรสงครามนะฮะปทุคะนองก็ไปเชียร์กันเยอะๆ
ครับ โอ้ลุ้นช่วยกัน
ไปให้กำลังใจเยอะๆนะครับ
ครับผม ต้องช่วยกัน
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเราจะไปพักนะฮะดื่มน้ำเจนิฟูดกันก่อน
ครับผม โอ้ให้สดชื่นครับ
ให้สดชื่นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
ครับผม
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
แล้วมาถึงนะฮะช่วงแก๊กซ่า
ไอ้ตอง
อะไร
หันมาทางนี้
อ้าวเหรอแหมคิดถึงพี่หยองนะเดโดเอ้ย
โอ้โห
<laughs> ช่วงแก๊กซ่าฮาเฮวันนี้แหมวันนี้มีหลายแก๊กหลายแก๊กด้วยกัน
ครับ โอ้หลายแก๊ก
สนุกสนานกันมาก
พูดเรื่องหวย
ยังไงครับ
นี่ยังเจ็บใจหลานไม่หายเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไอ้หวยออก11งวดที่แล้วอยากซื้อ11มากก็บอกหลานไปตลาดให้ไป500กะซื้อมา5ใบ
ครับ
บอกให้ซื้อ11นะ ถ้าเกิดไม่มี11ละอาบอกไม่มี11เองอยากได้อะไรชอบอะไรก็ซื้อมา
โอ้
ปรากฏว่าไม่มี 11มันซื้อขนมจีนมาหมด500
แล้วทำไง
บาทเลยครับ
<laughs> อันนี้ความซื่อของเด็กนะพูดถึงหวยแหม11เนี่ยผมเสียดายผมไม่ได้กลับเนาะ
11จะไปกลับทำไมล่ะคุณตอง
โอ้ยไม่ได้กลับไปซื้อ
ก็ โอ้โถไม่น่าพูดถึงเรื่องหวยนี่ไปดูกันเลยในแก๊กของผมนี่ฮะไปดูกันครับ
ครับ ไปดูกันครับ
เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่าไม่รู้ผมได้ยินมานะ
เรื่องจริงมาเรื่องก็มีไง
นี่ลุงอายุ70กว่าคนบ้านนอก
เออเป็นไง
นี่เกจนไงลูกเมียก็ไม่มีจนแต่ซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
อืม
บังเอิญไปถูกรางวัลที่1 4 ล้านครับ
โอ้โหคนจนๆถูก4 ล้านนี่เยอะนะเนี่ย
อยู่บ้านหลังคามุงจากครับ
อืม
ดีใจครับกลัวชาวบ้านมาขอเงิน
เออ
เอาซ่อนไว้ใต้หมอนในบ้านหลังนั้นแหละ
โอ
แล้วก็เลี้ยงชาวบ้านกินลงกินเหล้ากันฉลองแล้วก็บอกชาวบ้านว่าเดี๋ยวกูจะเผาบ้านหลังนี้ทิ้ง
้ อืม
เดี๋ยวกูไปซื้อใหม่ราคา2 ล้านเลย
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ชาวบ้านบอกเอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวเผาให้ดูเผาต่อหน้าเลย
เอาแล้วนี่ฮะ
โยนไม่ขีดปุ๊บเผาเลยไหม้หมดเลย
ยืนหัวเราะเลยมั้ยพม่ายืนหัวเราะเลย
หัวเราะสะใจพรุ่งนี้ก็อยู่บ้านใหม่แล้ว
อ่า
ตื่นเช้ามาลุงนั่งเศร้านะ
เศร้าทำไมอ่ะ
ลอตเตอรี่ลืมเอาออกมาอยู่ใต้หมอนในบ้านหลังนั้นแหละ
โอ้โหก็ไหม้ไปแล้วสิ
ไหม้หมดครับ
เวรกรรมแล้วตอนนี้ลุงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่วัดนะครับ
โอ้โหอยู่กระต๊อบดีๆไม่ได้ต้องมาอยู่วัดเขาเรียกความตื่นเต้นไง
ก็นี่ ตื่นเต้นสับเพ่า
อืม
ดีใจจัด
มันผมเนี่ย
ใช่ไหม
ผมซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อหวยใต้ดินเข้าดิ
ซื้อใต้ดิน
ไม่แน่ไม่อยากจะบอกใครเลย
พูดไปเลยพูดได้
ผมถูกไงถูกแต่ไม่กล้าไปรับตังค์
แล้วทำไมไม่กล้าไปรับจะอายอะไรวะ
บนปล่อยปลาไว้2 ตัวดิ
บนปล่อยปลาไว้2 ตัวเองถูกเท่าไหร่
ฮะ
เองถูกเท่าไหร่
ถูก300
ถูก300 โอ้โหปล่อยปลาแค่2
เออ
ตัวปลาดุกปลาช่อน
เออ ปลาวาน
โอ้โห
ไปรับสิ
โถไอ้300ได้10,000 กว่าบาทเพราะว่า
กรมประมงบอกตัวละ 1.6 ล้าน
โอ้โห
ใครจะไปซื้อได้
ทีหลังอย่าไปบนอย่าไปบน
เออ
<laughs> เป็นไง
โอ้ปลาวาฬตัวเบ้อเร่อเลยไปบนยังไงเนี่ย
โอ้โหดีใจจัด
แต่เรื่องของผมนะฮะเขาบอกว่าเด็กนี่เปรียบเสมือนผ้าขาว
ครับ ถูกต้องครับ
เราจะเติมจะแต่งสีสันอะไรเนี่ยเด็กก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะการดูแลหรือว่าอบรมลูกนะฮะก็ต้องพูดจาให้สุภาพ
สอนให้ดี
สอนให้ดีสอนให้น่ารักสัมมาคารวะ
คารวะ
แวะก่อนแล้วค่อยวะทีหลัง
แวะเรื่อยถึงมาช้า
<laughs> เอาละไปดูแก๊กนี้กันครับ
พูดถึงตาให้นึกถึงยายผมเลย
ยาย
ยายผมเนี่ยผมเอาลูกไปฝากแกไว้มีอยู่วันหนึ่งแต่ลูกผมเลยนะแปลกนะ พูดคำไม่เพราะไม่ได้ผมจะโกรธเลยต้องพูดเพราะๆจะทานข้าวต้องบอกทานข้าว
ใช่ ต้องสอนให้ลูกพูดเพราะ ทานข้าว
ทานอาหารกินข้าวไม่ได้กินข้าวก็ไม่เพราะ
อืม อืมอืม
ขนาดปวดท้องฉี่เนี่ย
เอ๊ะ
ลูกผู้ชายผมยังบอกเลยว่าอย่าพูดฉี่นะลูก
อืม
บอกอยากร้องเพลง แล้วพ่อก็จะพาไปฉี่
โอ้
ดูน่ารักนะ
คือรู้กันเลย
แล้วอยากร้องเพลงพาไปฉี่
พาไปฉี่เลย
วันนั้นผมไม่อยู่ไปเล่นตลกต่างจังหวัดพี่เอาลูกไปฝากไว้กับแม่เลยเอาไปฝากไว้ปุ๊บไปอยู่กับยาย
อ่ะ อืม นะฮะ
ตกกลางคืนนอนไงลูกผมเปิดปวดท้องฉี่
พอฉี่
ก็บอกยายยายหนูอยากร้องเพลง
อืม
ยายก็บอกร้องไม่ได้ลูกมันดึกแล้วไว้ร้องพรุ่งนี้
<laughs> คนแก่ไม่รู้เรื่อง
แต่พักหนึ่งยายยายหนูอยากร้องเพลง
เออ
ดึกป่านนี้เด็กป้างบ้าเขาก็ว่าเอาลูก
อืม
เด็กก็นอนสักพักปวดทนไม่ไหวแล้วไงยายหนูอยากร้องเพลง
อืม <laughs> อะไรใหญ่มั้ง
ยายคงโมโหนะเอางี้ถ้าอยากจะร้องนะมาร้องข้างๆหูยายนี่
อืม อืม
แป๊บเดียว
เป็นไง
เยี่ยวเต็มกกหูเลยสิ ทุกวันนี้ยายยังหูหนวกกูเลย
เออ
<laughs> หูหนวกหูตึงมาเลยอ่ะ
หัวตึงพูดถึงคนหัวตึงนะ
อืม
ผมเคยขับรถไปแถวชลบุรี
อ่ะ
ไปหลงหางานไม่เจอ
อืมอืม
จะไปเล่นตลกหางานไม่เจอก็เห็นยายนั่งอยู่ข้างศาลาก็เลยไปจอดถามยายยายถนนสายนี้ไปไหน ยายนั่งเฉย
อ่า โอ
บอกยาย
้
ถนนสายนี้ไปไหนยายแกก็นั่งเฉย
เอา
สักพักผมก็เลยโมโหไปตะโกนยาย ถนนสายนี้ไปไหน แกบอกถนนสายนี้ไม่ไปไหนหรอกว่าแต่มึงไงจะไปไหนไอ้บ้า
ก็ไม่ได้หูตึงเลย
เออมันถามไม่ได้สับ
เออ ใช่ถนนมันก็อยู่ที่เดิมแล้วถนนน่ะ แม่คนเรานี่นะแหม
<laughs> เป็นไง
แม่บางทีนอกอย่างว่าคนแก่นะอายุมากแล้วเนี่ยบางทีฟังไม่ได้สับก็จับไปกระเดียด
ครับ จริงเขาไม่ได้หูตึงหรอกเขาไม่ได้ยิน
เขาไม่ได้ยินนะคนแก่แต่พูดถึงลูกเนี่ยนะอย่างที่บอกเนี่ยฮะ
ครับ ทำไมฮะ
สอนให้พูดจาสุภาพมาดีแล้ว
พูดให้ดีพูดดีบางทีเด็กนี่จำไปไม่ดี
ใช่อย่างลูกพี่หยองเนี่ยเชื่อไหม
เป็นไงฮะ
น้องยิ้มเนี่ย
น้องยิ้ม
อัจฉริยะมากเลยรู้ไหมเนี่ยโอ้โห
ครับผม
คลอดมาตอนแรกนะยิ้มในเด็กผู้ชายครับคุณผู้ชม
ครับ
อายุแค่3 เดือนเนี่ยอ้อแออ้อแอแอ
โอ้ยมีแววว่าพูดเก่ง
จะพูดเก่งแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อตอนนี้ไปดูดิฮะ3 ขวบ
3 คนที่พูดป๋อเลย
ยังอ้อแออ้อแออยู่
แหมเป็นใบ้สิคุณ
นั่นน่ะสิ
เรื่องเด็กมันก็มีหลายอย่าง
ครับ
นะอย่างลูกผมนี่
เป็นไง
ครูเขาโทรมาว่าเลย
ว่า
บอกคุณเชษทำไมไม่สอนลูกมาไอ้บิดามารดาคืออะไรบอกไม่เข้าใจเหรอ
อ๋อ
ไอ้เราก็โมโหลูกผมไอ้โฟกกลับมาจากโรงเรียนอะไรเมื่อถึงถาม
ครับ
พ่อบิดาคืออะไร
อืม
เราก็โมโหกับกูนี่ไง
อื
แล้วมารดาแม่มึงไง
ม โอ
เท่านั้นแหละหิ้วกระเป๋าขึ้นไปโรงเรียนไปโรงเรียนตอนเช้าครูถามเลย
้ ครับ เออ
เด็กชายโฟก บิดานี่คืออะไร
อ่า
กูนี่ไง
อ่า
แล้วมารดาแม่มึงนี่ไง
อ่า
ตอนนี้สบายแล้วออกจากโรงเรียนแล้วครับ <laughs> พูดถึงลูกมันต้องมีถึงเรื่องแต่งงานด้วย
อ่า
เดี๋ยวไปดูเรื่องนี่แก๊กแต่งงานไปดูกัน <laughs> ไปดูกัน
โอ้ไปดูครับ
โอ้โหเล่นเขาทำไมวาง
ครับครับ
จะเล่าอะไรให้ฟังนี่
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยไปงานแต่ง
อ๋อ
พูดไปงานแต่งใหญ่งานแต่งจัดที่หอประชุมใหญ่โตเลย
โอ้โห
มีโต๊ะจีนมีดนตรี แต่เพื่อนมันบอกไงบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวคู่นี้แต่เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวยนะ
อ่า
แต่คู่นี้เขาไม่ได้รักกัน
อ๋อ
คือ
คุณผงชน
นั่นแหละคือลักษณะผู้ใหญ่เขาสนิทกันไง
อ่า
ทีนี้ก็ เวลามันก็เนิ่นนานไปสัก3 ทุ่มเลยมั้ง
อืม
เจ้าบ่าวก็เริ่มตึงๆกึมๆแล้ว
ดื่มไปงานแต่ง
พิธีกรก็เชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นเวทีเพื่อจะขอบคุณแขก
อ๋อ พิธีการ
พิธีการพอขึ้นไปปุ๊บเจ้าบ่าวก็ถือไมค์พูดเลยแต่เจ้าบ่าวพูดเป็นกร
พูดว่า
วันนี้แสนดีใจจะได้เมีย เคยได้เสียกันมาตั้งหลายหน และวันนี้จะได้เมียเป็นตัวตน ขอขอบคุณแขกทุกคนที่มางาน เจ้าบ่าวพูดจบกับเพื่อนเจ้าบ่าวตบมือแขกตบมือกันเจียวเลย
เออ
ฮากันเลยอ่ะ
อ่ะแล้วเจ้าสาวไม่โกรธเหรอ
เจ้าสาวทำไมไม่โกรธนะหันไปตาเขียวปัด
อุ้ย
กระชากไม้จากปากเจ้าบ่าว
เป็นเรื่องแล้ว
บอกมาพูดบ้าง
เออ
พูดเป็นกรเหมือนกัน
พูดว่าอะไร
วันนี้แสนดีใจจะได้ผัว เคยเสียตัวให้กับชายมาหลายหน
นั่น
และวันนี้จะได้ผัวเป็นตัวตนแต่เป็นคนที่เท่าไหร่ไม่เคยจำ
สนุกแล้ว
โอ้สนุก
แล้วงานเป็นไง
โอ้โหเละเทะพี่กลับก่อนไม่กล้าอยู่
<laughs> เอาละครับช่วงหน้านี่พลาดไม่ได้นะคุณเชษนะคุณผู้ชมครับมือนะฮะอยู่ใกล้โทรศัพท์ไว้เลยนะฮะเพราะช่วงหน้ามีแจกรางวัลเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ
ครับ ครับ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงแจกซ่าฮา
แตกซ่าฮาเฮ
เฮ ช่วงนี้นะฮะต้องขอบอกผู้ชมไว้ก่อนนะฮะมือเนี่ยอยู่ใกล้โทรศัพท์นะฮะเมื่อโทรกดเข้ามาทราบคำตอบแล้วหรือว่าพร้อมที่จะเล่นเกมแล้วนะฮะกรุณาปิดทีวีของท่านด้วย
ครับ ว่า ครับ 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 ครับผม
นะฮะเพื่อจะได้ฟังคำถามให้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฟังคำถามไม่ชัดเจนหรือตอบไม่ชัดเจนเราจะตัดสายผ่านไปเลย
ครับ เอาสายใหม่เข้ามาทันที
ถูกต้องครับ
นะครับเบอร์อะไรคุณต๋องเบอร์อะไรครับ
ถ้าเกิดคุณ ดูอยู่นะฮะเบอร์ 026922818 ถึง 9 นะครับ
18ไม่ติดให้กด19นะครับ
ครับผม 2 เบอร์
ถ้า 191 จะเป็นรถตำรวจนะครับ
026922818 ถึง 9 นะครับ
นะครับมีสายเข้ามายังครับ
มาแล้วครับ พร้อมแล้วนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
พร้อมครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับจากไหนชื่ออะไรครับ
จากเชิดจากราชบุรีครับ
ราชบุรี
คุณเชิดจากราชบุรีนะครับ
ครับ
เอา
คุณเชิดผมจะเล่นเกมกับเราไหมฮะ
พร้อมครับ
เดี๋ยวฟังให้ดีนะฮะพูดตามผมคำนี้นะฮะระยองระนองยะรายะราระนองระยองพูดติดกัน3ครั้งนะครับ ถ้าพูด3ครั้งได้รับเงิน 1,000 บาทนะครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมยังคุณเชิด
ครับผม
พร้อมแล้วเริ่มครับ
ระนองระยองยะลา ยะลา ระนอง ระยอง
ขออีกทีนะฮะ
ขออีกทีระยองระนองยะรา
ระยองระนองยะลา
เดี๋ยว คุณเชิญนะฮะขอ
ยะลาระนองยะลอง
ผิดแล้วครับนี่ผิดแล้วไม่ได้แล้วครับ
ผิดแล้วนะฮะ ผ่านแล้วครับสายต่อไปครับสายต่อไป
ผ่านฮะ
ขอบคุณมากครับคุณเชิดครับสายต่อไปครับฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรจากไหนครับ
ชื่อเอกครับจากเพชรบุรีครับ
คุณเอจากเพชรบุรีพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมฮะ
ครับครับพร้อมครับขอทวนคำถามอีกทีได้ไหมครับเอ้ยขอทวน
ระยองระนองยะรายะราระนองระยองพูด3ครั้งติดกันนะครับ
ครับ
เริ่มครับ
ระยองระนองยะลา ยะลา ระนองระยอง
อีก2รอบครับ
ระยองระนองยะลา ยะลาระนองระยอง
อีกรอบหนึ่งครับ
ระยอง ระนองยะลา ยะลาระนองระยอง
โอ้
โอ้
ยนะคุณเอจาก
ย เงินสด 1,000 บาท
เพชรบุรีนะฮะรับเงินสด 1,000 บาทนะฮะเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อหลังไมค์นะครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับเอาละครับท่านที่ชมดูอยู่นะฮะแหมตอนนี้กำลังลุ้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะรีบนะฮะเรามีรางวัลต่อไปครับผมจากเจนฟู้ดกล่องเล็กของเรามูลค่า
ครับ ครับผม ครับ
2,200 บาทนะครับ
เจนี่ฟูดนะฮะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ มายังครับฮัลโหล
ยังไม่มานะท่านที่จะสั่งเจนี่ฟูดสั่งที่เบอร์อะไรทีมงานหยองลูกหยี
ยังไม่มานะ หรือว่าติดต่อโดยตรงที่พี่หยองลูกหยีได้นะครับที่เบอร์ 0800224545 นะครับ
นะฮะติดต่อได้โดยตรงเลย
พร้อมแล้วนะฮะฮัลโหล
มายังครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ สายหลุดหรือเปล่าครับ
สายหลุดนะฮะนี่นะฮะ
อ๋อรอสายต่อไปเลย นะฮะ
ท่านที่สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะฮะปวดนู่นปวดนี่หรือเป็นโรคเบาหวานความดันนะฮะนี่นะฮะน้ำดื่มเจนิฟูดของเราช่วยคุณได้นะครับมหัศจรรย์
ครับผม ครับรางวัลที่ 2นี่เป็นเจนี่ฟู้ดมูลค่า
2,200 บาทนะครับนี่กล่องเล็กนะฮะ
ครับ นี่ซ้อมไว้เลยพูดตามผมเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ทหารถือปืนแบกปูนในโบกตึกนะครับ
ครับผมนี่สั้นๆง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับถ้าคุณทราบแล้วนะพร้อมก็
สั้นๆเลย ครับ
026922818 ถึง 9 นะครับ
ครับ
โทรกันเข้ามาเยอะๆครับช่วงนี้นะฮะ
ครับผม
นี่นะฮะ
อ๋อ
เครื่องดื่มเจนี่ฟู้ดน้ำดื่มนะฮะสามารถรักษาสารพัดโรคเลยเขาบอกนะฮะ
น้ำดื่ม โอ้หลายโรคด้วยกันนะครับ
โอ้โหตอนนี้นะใครไม่ว่าที่จะเป็นมะเร็งก็ดีเบาหวานก็ดีโรคตับโรคไตนะฮะหรือโรคความดันเนี่ยนะฮะได้ดื่มน้ำเจนี่ฟู้ดของเราแล้วนะฮะคุณจะกลับกลายมาเป็นเหมือนว่า
ครับ
เหมือนหนุ่มเหมือนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบมหัศจรรย์
มี
Amazing เลย
หน้าไม่แก่วัยสดใส
สดใสสิวฝ้าตะเกอะนี่หายไปหมดเลย
ครับ
นะฮะ
และจะลืมวันอาทิตย์ที่ฝากไว้ด้วยนะฮะปลาทูขนอง
นี่แน่นอนครับ
หรือเจนิฟูดสมุทรสงครามจะเจอกับเมืองทองนะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะฮะที่ร่วมเล่นเกมนะครับ 026922818 ถึง 9 นะฮะ2หมายเลขด้วยกัน
นะฮะ
นะฮะ
18ไม่ติดก็19นะครับ
ครับผมนะรีบโทรกันเข้ามาครับรางวัลเรารออยู่นะฮะเมื่อสักครู่นี้จากเพชรบุรีนะฮะพี่เอนะฮะ
โอ้โห ครับ
รับไปแล้ว 1,000 บาทนะครับสดๆเลย
โอ้โห
นะฮะตอนนี้
นี่เราอยากแจกอีกนะฮะสายยังไม่เข้ามาหรือว่าสายหลุด
นั่นน่ะสินะครับ รีบโทรกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับเขาบอกรายการพวกเราในคนดูเยอะมาก
คนดูเยอะนะฮะจะมี3คนเอามาแล้วครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
สวัสดีครับ
โทรจากไหนชื่ออะไรครับ
อ๋อผมมาจากกรุงเทพครับผม
กรุงเทพ
ชื่ออานันต์ครับพี่
ชื่ออานะฮะ
อานันต์ครับผม
อนันต์นะครับผม
อันนั้น
ครับ
เข้าใจคำว่าเล่นเกมกับผมไหมครับ
อะไรนะครับผม
เข้าใจการเล่นเกมของผมไหมครับ
ไม่เข้าใจครับพี่ขอ
พูดคำนี้นะพี่นะเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก พูด
ขออีกรอบได้ไหมพี่
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกครับ
อ๋อครับผม
พูด3 รอบ
สามรอบนะครับพี่
3 รอบติดกันเลยพี่
พร้อมเริ่มครับ
ครับผมเอาไว้ครับ
เริ่ม
ครับผม เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์
ครับ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
อีก2 รอบ
เช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเช้าปิดประตูโบสถ์เย็น
เดี๋ยวผิดแล้วเช้าปิด
เช้าฮัลโหลครับ
เช้าเปิดพี่
ครับผมเช้าเปิดประตูโบสถ์เย็นปิดประตูโบสถ์ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกครับผม
โอ้นี่
เก่งมากนะฮะ
ถือว่าให้แล้วมีคำถามเพิ่มไหม
คำถามอีกนิดนึงถ้าคุณตอบได้รับไปเลยนะฮะเจนิฟูด1กล่องเล็กนะครับคำถามถามว่า ช่องพอใจครบรอบ1ปีเมื่อเดือนอะไรครับผม
อ๋อครบรอบ1 ปีถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเดือนเมษายนหรือเปล่าครับ
อ๋อถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้องครับผมโอ้ยคุณอนันต์นะฮะ
แล้วก็
ครับผม
พิธีกรรายการชื่ออะไรบ้างครับ
อ๋อพิธีกรมีพี่ต๋องครับแล้วก็พี่เชษครับแล้วก็พี่หยองครับ
โอ้
โอ้เก่งมากเลยครับ
ย
โอ
คุณอนันต์จากกรุงเทพนะครับรับน้ำดื่มเจนิฟูด1กล่องเลย
้ 2,200 บาทครับ
โอ้โหเก่งมากเลยนะฮะ
นี่ถือว่าแฟนรายการเราจริงๆ
ขอสุดยอดเลยนะเดี๋ยวทีมงานติดต่อหลังไมค์ด้วยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะเฮ้นะฮะ
ครับผม ครับผม งั้น อีกรางวัลเราแจกอีก
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย
โอ้โหบอสบอกแจกอย่างเดียว
อ้าวมา
แจกเป็นเจนิฟูดนี่แหละฮะ
โทรเข้ามาเลยครับ 026922818ถึง9โทรกันเข้ามาเลยนะฮะ
ครับ โทรมาเลยครับ
นะ026922818ถึง9นะครับท่านตอบคำถามได้นะเล่นเกมได้นะจะได้รับรางวัลนะฮะ
ครับ ครับผม
น้ำดื่มเจนี่ฟู้ด1กล่องนะฮะมูลค่า 2,200 บาทเลยนะครับ
ครับผม
เกมง่ายๆนะครับ
เข้ามายังครับ
มายังฮะ
มายังฮะโอ้เราอยากแจกโทรมาเถอะครับ
สรรพคุณของน้ำดื่มเจนี่ฟู้ดนะถ้าคุณผู้ชมนะสนใจรายละเอียดนะฮะติดต่อได้ที่พี่หยองลูกหยี
ครับ ครับผมพี่หยองลูกหยีเบอร์ส่วนตัวพี่หยองก็0
นะฮะ 080นะฮะ
0
0224545อ่านด้วยสายมาแล้วครับสวัสดี
ครับผม
ทีวีก่อน
ครับ ฮัลโหล
ปิดเลยปิดเสียงเฉยๆนะคะ
ฮัลโหล ปิดเสียงทีวีครับ
ปิดเสียงทีวีของคุณด้วยนะครับไม่งั้นจะไม่ได้ยินเสียงคุณนะฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สายคงจะหลุดไป
มีสายหลุดฮะเพราะคนโทรเยอะรายการพวกเรา
ครับผมนะฮะรายการของเรานะฮะก็เป็นรายการสดนะฮะออกอากาศนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบ่าย
ครับ ครับผม นะ
4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะฮะครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ครับ อยากเจอพวกเราก็รับชมกัน
พิธีกรเรา 3 คนนะครับมีพี่ต๋องมีพี่เชษแล้วก็มีพี่หยองนะครับ
นะฮะ นะครับ ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
อ้าว
ชื่ออะไรจากไหนครับ
สามีชูใจจากนครปฐมค่ะ
นครปฐมร่วมเล่นเกมนะฮะพร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
พอแล้วนะฮะร้องเพลงต่อผมไม่ได้นะครับ ตั๊กแตนโยงโยกผูกโบทัดดอกจำปา
แอนยงโยผูกโบดอกจำปา
หนุ่มๆแล้วก็ชุ่มก็ช่วย
หนุ่มๆแล้วก็จุ่มก็ช่วย
หนุ่มเกงขากล้วย
หนุ่มกางเกงขากล้วย
ร้องต่อ <laughs> ร้องต่อสิครับ
เก็บขากล้วยแบกไหกับสุรา
เช้าเมาเย็นเมา
เช้าเมาเย็นเมา
ถ้าไม่เมา
ถ้าไม่เมาแล้วพี่ไม่มา
ร้องเลยครับร้องเลย
เช้ามาเย็นเมา เมาแล้วพี่ไม่มา
ร้องต่อไปเรื่อยครับ
ต่อไปเรื่อย
มาเป็นเมา ได้แค่นี้
โอเคไหมพี่
อ๋อ โอเคนะฮะ
โอเคครับโอ้โหนี่เป็นสุภาพสตรี
จากนครปฐมนะฮะก็ได้รับนะครับของขวัญของรางวัลของเรานะฮะเจนฟูด1กล่องมูลค่า
โอ้
2,200 บาทนะครับทางรายการจะติดต่อหลังไมค์นะฮะขอบคุณมากๆทุกสายที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับอย่าลืมเลยครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบ่ายซ่าฮาเฮพบกับคุณแน่นอน
โอ้โห ครับ ครับผม ครับ
16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมต๋องชวนชื่น
30 นาทีครับ เชษฐ์เชิญยิ้มครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ